สวัสดีครับ ผู้เรียนที่น่ารักทุกๆ ท่านนะครับ เราผ่านมาหลายชั่วโมงแล้ว กับหลายหัวข้อแล้วนะครับ หัวข้อในชั่วโมงนี้ก็คือ การนับเลข ผู้เรียนทุกท่านคงจะรู้นะครับว่าการนับเลขเป็นยังไง เลข 1 ถึง 10 เขียนยังไง โดยเฉพาะเลขไทย เลขอารบิกนี้ครูไม่ค่อย worry เท่าไหร่ เพราะว่าทุกคนทุกเชื้อชาติใช้เลขอารบิกอยู่แล้ว แต่ถ้าเลขไทยนะครับ เลขไทยเป็นเลขที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ จะต้องเรียนรู้ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเลขอารบิกก่อนนะครับ 1 ถึง 10 1 เขียนแบบนี้ครับ 1 ก็ปกติทั่วไปนะครับ ให้เราฝึกอ่านตามครูนะครับ ให้พวกเราอ่านตามครูพี่ดิงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะครับ ตัวเลขนี้เป็นอะไร เป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะครับ ทำไมเราจะต้องใช้ตัวเลข เพราะอะไรเอ่ย เวลาเราไปซื้อของ มีเงินอยู่ 100 บาทนะครับ ซื้อสบู่ก้อนหนึ่ง 8 บาท สมมุติเราให้ไปแบงค์ 100 เขาจะต้องทอนมาให้เราเท่าไหร่นะครับ และอะไรอีก 100 บาท เราให้เด็ก 10 บาท เหลืออีกเท่าไหร่ ดังนั้นตัวเลขเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ชีวิตประจำตัวของเราที่สุด เราใช้ทุกๆ วันนะครับ เราใช้ตัวเลขแล้วจำเป็นที่เราจะต้องนับได้ด้วยนะครับ นับอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องรู้นะครับว่าเลข 1 เขียนยังไง เลข 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขียนยังไง แต่ตัวเลขอารบิกนี้ ครูพี่ดิงไม่ค่อย worry ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะอะไร เราใช้อยู่แล้ว ประเทศอื่นๆ ประเทศไหนก็ใช้แบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวเลขไทยล่ะ เตรน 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 เรามาจากที่อื่น เราเคยไหม เราเคยเห็นไหม ไม่เคย เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นั้น มีตัวเขียนว่ายังไง แตกต่างจากการเขียนเลขอารบิกอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามารู้จักเลขไทยกันบ้างนะครับ ว่าเขียนกันยังไง 1 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ 1 2 ตัว 2 เป็นแบบนี้นะครับ 2 3 3 แบบนี้นะครับ ตัวเขียน 4 5 นะครับ นี่ 5 5 ก็คล้ายๆ กับเลข 4 แต่มีตัวอะไรกลมๆ ข้างบนนะครับ 6 7 8 9 นะครับ และสุดท้ายก็คือ 10 10 นี้ก็คือตัวเลข 1 กับเลข 0 นะครับ เป็น 10 นะครับ ซึ่งเลขอารบิกกับเลขไทยมีการเขียนต่างกัน แต่มีค่าเหมือนๆ กันนะครับ เลขนี้นะครับ เราใช้อะไรบ้าง เราซื้อของ เราขายของ เราจำนวนนับต่างๆ จะต้องใช้ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนนะครับ ว่าเกี่ยวกับการบวกการลบเป็นยังไง บวกก็คือการเพิ่มจำนวนนั่นเองนะครับ ลบก็คือการลดจำนวนนั่นเองนะครับ หรือภาษามาลายู บวกก็คือ tambah นะครับ ลบก็คือ kure นั่นเองนะครับ ดังนั้นบวกก็คือเป็นการเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ส่วนลบก็คือลดลง ลดลงนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องหมายกันก่อนนะครับ จะต้องมีเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายนี้ก็คือเครื่องหมายอันเดียวถูก ผิด นี่ก็คือเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือเครื่องหมายบวก หรือว่าเครื่องหมายเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทีนี้ครูนะครับ อยากจะให้ทุกคน นักเรียนทุกคน ผู้เรียนทุกคน ผู้เรียน ไม่ใช่นักเรียน ติดจากการสอนในอะไรเขาเรียกในระบบนะครับ ผู้เรียนทุกคนช่วยกันบวกเลขกับครูนะครับ ช่วยกันบวก ช่วยกันลบ แล้วเราจะได้ผลลัพธ์กันนะครับ เดี๋ยวสมมุติว่า 1 บวก 1 ได้ 8 ถูกหรือเปล่า ผิด 1 บวก 1 ก็คือ 1 บวก 1 Satu campur satu ได้ 2 แต่อันนั้นมันง่ายเกินไป ครูจะให้ตัวเลขสองหลักดีกว่า ก็ให้พวกเราบวก เช่น 18 บวก 18 ได้ 36 นะครับ นักเรียนตอบว่า 36 ถูกต้องนะครับ ทีนี้ ให้เรานะครับ ให้เราทุกคน ใครเป็นผู้กล้าก่อนคนแรกจะตอบ ใครคือผู้กล้า ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้น ปรบมือให้เพื่อนหน่อย ครับ ผู้กล้าของเรานะครับ เดี๋ยวครูขอถามชื่อก่อนว่าชื่ออะไร ชื่ออิสมาเอนะครับ อิสมาเอ ขอบคุณอิสมาเอนะครับ เดี๋ยวครูพี่ดินขอบคุณอิสมาเอที่เป็นผู้กล้า เป็นหน่วยประจัญบานที่จะมาอยู่กับครู ที่จะมาตอบนะครับ เดี๋ยวครูถามว่า 9 บวก 9 บวก 8 บวก 10 บวก 11 ลบ 12 เท่าไหร่ อ๋อ มันยากเกิน มันยาวเกิน ครูถามง่ายๆ ก่อน 18 จำไว้ดี 18 ลบ 9 ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 ได้หรือยังเอ่ย 18 ลบ 9 ได้เท่าไหร่ ได้ 6 ถูกไหมครับ 6 ถูกไหม ถูกไหม 6 ไม่ถูกนะครับ 18 ลบ 9 ได้ 9 นะครับ ได้ 9 นี่ครับ รู้หรือยังครับว่าการลบเป็นยังไง การลบก็คือการลดจำนวนลง การบวกก็คือการเพิ่มจำนวนขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ครูขออีกคนหนึ่งครับ ครูพี่ดินขออีกคนหนึ่งในการบวกลบเลขนะครับ 10 10 นะครับ 10 อันนี้เครื่องหมายบวก 10 บวก 8 เอาใหม่ เดี๋ยวทบทวนใหม่ 10 บวก 8 ได้เท่าไหร่ครับ 18 เก่งมาก ปรบมือให้เพื่อนหน่อย 10 บวก 8 ก็คือได้ 18 ลบ อันนี้เครื่องหมายลบ 7 7 ลบ 6 ได้เท่าไหร่ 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 ได้ 1 ถูกต้องครับ 7 ลบ 6 ได้ 1 นะครับ นี่ก็คือการบวกการลบนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยการบวกการลบ ซึ่งเรามีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราจับคู่ เดี๋ยวครูให้พวกเราจับคู่นะครับ แล้วก็มาทำการสาธิตนะครับ มาทำการสาธิตนะครับ เรื่องการบวกการลบเลขนะครับ ให้เราจับคู่ จะเป็นผู้ชายกับผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิง ผู้ชายกับผู้หญิงก็ได้ แล้วแต่เรา ให้เราจับคู่นะครับ แล้วก็มาสาธิตการบวกลบนะครับ พร้อมยังเอ่ย เดี๋ยวขอคู่แรก ได้แล้วคู่แรก สอบปรบมือให้คู่แรกหน่อย คู่แรกเดี๋ยวจะมาบวกลบนะครับ เดี๋ยวครูจะไม่บอกว่าบวกลบเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะสาธิตเองว่าตัวอะไรบวกอะไรได้เท่าไหร่นะครับ ตัวแรกคืออะไรนั้น 9 9 บวกหรือว่าลบ ลบ ตัวลบ 9 ลบ 5 ได้เท่าไหร่ครับ ลองตอบดู ได้ 9 ลบ 5 ได้ 5 5 เหรอ 9 ลบ 5 เหลือ 4 ครับ ถูกต้อง 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 นี่ก็คือการลบธรรมดา อันนี้ก็คือการลบเลขจำนวนหลักเดียวนะครับ แต่ถ้าหลายหลักขึ้นไปก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ลองบวกดูไหมครับผู้เรียน ลองบวกดู ผู้เรียนจะบวกดูนะครับ ผู้เรียนจะลองบวกดูนะครับ เช่น ตัวเลข 6 6 บวก 6 นี่เลข 6 เป็นเลขไทยนะครับ บวก เครื่องหมายบวก อันนี้ก็คือ 2 6 บวก 2 เท่ากับ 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 8 นะครับ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 นี่คือการบวกเลขนะครับ ลบแล้วใช่ไหม ลบแล้วบวกแล้ว ทีนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังครับ เกี่ยวกับการบวกลบจำนวนนะครับ เลขนะครับ ถือว่าไม่ยาก นักเรียนคงจะมีพื้นฐานในการบวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้วนะครับ 20 นอกจากนั้นนะครับ จำนวนเต็ม 10 เดี๋ยวครูจะบอกจำนวนเต็ม 10 จำนวนเต็ม 10 นี้ก็คือเป็น 10 10 10 10 เช่น 10 20 30 40 50 ทำไมเขาไม่เรียกว่า 20 อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 19 20 ทำไมไม่มี 20 นะครับ ในการอ่านในภาษาไทยจะไม่มี 20 จะมี 20 ยี่ก็คือ 2 นั่นเองนะครับ ตัวเลขที่ 1 เดี๋ยวครูหา 10 ก่อน 10 10 10 นะครับ อันนี้ก็คือจำนวนเต็ม 10 นะครับ มี 10 แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ 20 20 20 เสร็จก็คือ 30 30 เสร็จก็คือ 40 40 เสร็จก็คือ 50 เลขหลักสิบเสร็จแล้วก็คือเลขหลักร้อยต่อนะครับ 100 นะครับ 100 100 ก็คือ 0 กี่ตัวเอ่ย 2 ตัว 100 เสร็จ 200 200 นะครับ แล้วก็ 300 400 500 600 ตัวนี้ตัวอะไร เดี๋ยวครูถาม อันนี้กี่ร้อยนะครับ อันนี้ตัวนี้นี่เลขอะไร เป็นเลขอะไร เลขไทย อันนี้คือเลข 4 หรือว่าเลข 5 ให้เราดูนะครับ อันนี้เลข 4 หรือว่าเลข 5 เลข 5 แสดงว่าอันนี้ก็คือ 500 นั่นเองนะครับ เข้าใจหรือยังครับ ถ้าผู้เรียนคนไหนไม่เข้าใจ สามารถสอบถามครูได้เลยนะครับ ครูพี่หญิงตรงนี้ถามได้เลยว่า แล้ว 3 เขียนยังไง 4 เขียนยังไง เดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดให้เรากลับไปเขียนเลขดูนะครับ เลข 1 เลขอารบิกครูจะไม่ให้เขียนแล้ว เพราะว่าเราเก่งทุกคนแล้ว จะให้พวกเรานั้นฝึกเขียนเลขไทยนะครับ 1 ถึง 100 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมงหน้า เดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะให้พวกเรานั้นเขียนเลขตามที่ครูบอกนะครับ อย่างเช่นครูบอกว่าให้เขียน 40 เขียนเลขไทยเป็นยังไง 41 เป็นยังไงนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ ครูขอจบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ